กำลังพละกำลังภายใน
อะไรของมึงเนี่ยไอ้หลุย
ฝึกวิชาลมปราณ
ให้มาฝึกให้แกร่งไม่ได้มาฝึกให้กาม
อ้าวข้าจะเป็นศิษย์เอกของอาจารย์ข้าก็อยากรู้นักว่าอาจารย์น่ะจะมีฝีมือขนาดไหนเชียว
เดี๋ยวนี้ท้าทายระดับอาจารย์เลยแหละ
ขอทดสอบวิชาอาจารย์
กำลังภายในกำลังภายใน
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ย ไม่ตีมือ ไม่ลงมือล่ะ
มีตบให้จำว่าอย่าเนรคุณอาจารย์
นี่นี่ถามจริงตั้งแต่เช้านี่ยังไม่ได้ตบใครเลยใช่ไหมลงหนักมากเลยอ่ะ
บ่นอะไรเนี่ยยิ่งฝึกยิ่งแก่มึงเนี่ยฮะ
ยิ่งแกร่ง
แก่วิชา
อุ้ยพี่ หนูอยากมีวิชาบ้างค่ะ
อาจารย์ยิบมัน
อาจารย์ยิบมันหนูอยากเรียนวิชาบ้างค่ะอาจารย์
ไม่ใช่ปัญหา
หนูต้องทำไงบ้างคะอาจารย์
ถนัดมือไหน
มือขวาค่ะ
ปล่อยมันออกมา ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ไอ้ตบอย่างเดียวไม่ใช่เกี่ยวตากูอีเวน
อะไรของพี่เนี่ย
อะไรของมึงล่ะไม่เหมือนตอนซ้อม หนูล่ะ
อ๋อหนูก็คงไม่ต้องอะค่ะเพราะว่าขออาจารย์วัดเซาหลิงใช่ไหมคะ
วัดเซาไหล
ก็ที่เล่นไว้มันไม่ใช่แบบนี้
หนูก็ไม่ได้ซ้อมกับพี่แบบนี้เหมือนกัน กูก็เลยงงไง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พี่บอกว่าหนูอยากจะเรียนไหมหนูไม่ต้องค่ะหนูเคยเรียนมาแล้วที่เศร้าเมื่อกี้พี่ผิดหรือเปล่าพี่จะได้ขอโทษ หนูล่ะ อยากจะเรียนไหม
ไม่อยากค่ะ
เอ้าทำไมอะ
เพราะหนูเรียนมาแล้ว
ที่ไหน
วัดเศร้า
โอ้เศร้าริน
เศร้าอาทิตย์จ้า
พันซะด้วย
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
แล้ว กลัวแล้ว ไอ้ทูยังไม่ถึงเข้าไปไหมมานี่
เฮ้ยเข้ามาแล้วก็เข้ามาเลย
ไอ้ทู ไอ้ทู
อืมมึงเดินยังไงให้เกี่ยว
ถ้าพวกเองสามคนอยากแข็งแกร่งนะเว้ย นี่ ต้องเรียนคอร์สที่นี่นี่อาจารย์ข้าได้ยินอาจารย์
อาจารย์หรืออาไทยอาจารย์หรืออาไทยอ่ะ
ถามถามว่าเป็นอาจารย์หรืออาไทย
กูต้องตีลังกาให้มันดูไหม เฮ้ยบอกไปอาจารย์ยิบมัน
ไอ้ไอ้ทูคุณคล้ายๆอาไทยเขาเป็นอาจารย์กู
อ๋อเฮ้ยแล้วนี่ที่ที่ฝึกความเป็นชายที่พี่บอกนะ
ที่นี่เลยเดี๋ยวแนะนำอาจารย์รู้จัก อาจารย์สวัสดีฮะ
สวัสดีจ้า อะไร
ไอ้บอลมาทำอะไรตุ้งติ้งใส่งั้นน่ะ มึงเข้มแข็งจริงปะวะ
มึงคุยกูปะเนี่ย
ใช่
ไอ้เหี้ยมาลอย
ๆเขาก็คุยกับเราด้วย
มึงก็บอกมันก็จะเฮ้ยไอ้บอลเออกูจะตกใจ
ทำไม
เออ
เฮ้ย มึงอย่ากระตุ้งกระติ้ง ไอ้ ไอ้กูพูดก่อน
มึงไปอย่าไปเฮ้ยกับมันดิ
เฮ้ยไอ้บอล มึงตุ้งติ้งมึงตุ้งติ้ง
เดี๋ยวก่อนนะมึงก็เข้มแข็งหน่อยดิ เข้มแข็งหน่อยดูให้เข้มแข็งเฮ้ยไอ้บอลมึงทำกระตุ้งเออ
มึงฝึกความเข้มแข็งจริงปะวะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้มึงไปไหว้เลยหวัดดีครูอะไรอย่างเงี้ยตุ้งติ้งไป
แล้วต้องยังไงอ่ะหวัดดี
ครับ
ครูไหนนี่อาจารย์อาจารย์
เอออาจารย์อ่ะ หวัดดีอาจารย์ใหม่หวัดดีครับเข้มเข้มแข็งหน่อย
หวัดดีครับ
เออ
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะทำไมเล่าหวัดดีครับอย่างเดียว
อ๋อ ครับ ก็ได้ค่ะ
เอาอีกแล้วไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ
เออไม่เอาค่ะ
ไง ไม่เอาข้าไม่เป็นไรละมึงเอาใครมาเนี่ยมึงเอาใครมา
เพื่อนเพื่อนผมมันอยากมาเรียนความเป็นชาย
หลุย มาอยู่ที่นี่มันต้องมีชื่อมีแซ่ไปถามดิ
อ้าวนี่ว่าใครอาเหม็นนี่เอง
อาหมิงเอ้ยเจ้าแซ่อะไร
แซ่ฉี่อะ
ชื่อจริงของเจ้าล่ะ
ฉี่เฉียวหัว
ต้องหลบไปให้ดีเลย แล้วเจ้าล่ะ
ผมชื่อหวัง
ชื่อหวังแล้วแซ่อะไร
หวังปี้เจ้า
หวังปี้เจ้า น่าสนใจ
เกิดข้า
ยังไม่ได้ถาม
ข้าซื่อแซ่จางข้าซื่อแซ่จาง
เจ้าชื่ออะไร
ข้าแซ่จาง
แซ่จาง
แซ่จาง
แล้วชื่อเจ้าล่ะ
ซื่อจางจังไรจัง
จังไรจังครับนี่เป็นสิทธิ์ของพวกเราอาจารย์
เป็นสิทธิ์ที่ไหนข้ายังไม่ทันได้รับเลย ดูชื่อแต่ละคนของพวกเจ้าเนี่ยบอกเลยว่าอยู่ไม่นาน
อยู่ไม่นานอยู่แล้วพี่ไม่อยากกินขาหมู
เฮ้ยไอ้นั่นมันขาหมูอยู่นาน แหมนี่ถามจริงๆพวกเองเต็มหรือเปล่าวะเนี่ย
เต็มได้ไงไม่ได้เติม
เติมอะไรวะ ใครเติม
ไอ้นั่นไงพี่ <laughs> กูไม่ได้โดน
เอาล่ะ ถ้าอยากอยู่นี่จริงๆแล้วก็ ต้องฝึกหมิง
ครับอาจารย์
โชว์ศิ โชว์ศิลปะขั้นพื้นฐานให้เขาดูก่อน
พวกเจ้าดูไว้ เฮ้ย จัดการนี่
ใครๆก็รู้จักวิทยายุของพี่หมิง สิบปีเต็มๆคนแถวนี้ก็ต้องกล่าวถึงเรื่องพละกำลัง กำลังภายในกำลังภายนอกพลังลมปราณลมประจวบ
เอาแค่ปานพอ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนทำตะแก
น้ำมันหมดตั้งแต่เพชรบุรีแล้ว
เขาลือกันเสมอว่า พี่หมิงเนี่ย เทพ วิทยายุทธหัวเหล็ก ถ้าไม่เชื่อเองดู เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย อย่างเงี้ยมันดูธรรมดาไปไอ้สามตัวเนี้ยมันต้องให้มันทึ่งมันถึงจะเชื่อเว้ย
ถูกต้อง
แนวนี้
ฮะ เดี๋ยวเคยลองมั่งยัง มึงเคยลองมั่งยังแต่ลองดู อันนัก
ทางเดิมดีกว่า อันนี้ธรรมดาเว้ย
ธรรมดา
เห็นไหม
เอาอีกไหมทีอีกไหม
เฮ้ยดอกนี้แตกเว้ยเฮ้ย แสดงว่าแกฝึกไม่เพียงพอ ใครอยากจะลองไหม
หน้าตาเองเนี่ยเหมือนจะพร้อมเนี่ย
เข้ามา กิดมา
ก้มลงมา เองหัวไว้
อาจารย์ครับเลือดไหลไม่หยุดเลยอะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยตีมันมึงไม่ใส่มันละ
เอาผ้าห้ามเลือดก่อน ยังไม่หมดต่อไป ฝึกความเป็นชายนี่คือที่ฝึกความเป็นชายทุกคนต้องผ่านด่านนี้ ลุย
ฮะ
ทำให้น้องๆดูก่อน
เดี๋ยวกูถามจริงนี่มึงจำชื่อกูได้คนเดียวไงเนี่ย
ทำไมต้องให้อาจารย์ หายเลย ใครเอาไปตากแดดวะเหนียวชิบหาย ไปอยู่ตรงนู้น
ได้ครับอาจารย์
แล้วกอดอก รวบรวมพลัง ทั้งหมด ลมทั้งหมด มารวมอยู่ที่เดียว ไป แหลม เอามา ของจริงหรือเปล่าเนี่ยใหญ่โตมากเลยนะเราเนี่ยเด็กๆไม่มีอะไรเล่นเล่นในนี้ตลอดเลยใช่ไหม อ่าเข้ามาหนึ่งสองสาม โอ้โห นี่เด้งกลับหาจานโอ้โห สามทีติดติดได้ไหมให้เด็กๆไปเฮ้ย เฮ้ย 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 ตบมือดิ โอ้ยไม่ธรรมดาใครอยากจะลองอีกก็มาถูกก็มา
เมื่อกี้ว่าสามทีใช่ไหมถูกเอ็งโชว์เลย ซอย
หนึ่งสองสามไปต่อยเองนะไปปึ๊บ ทำอะไร อาจารย์ช่วยอาจารย์ช่วย เออ ไปโง่ เดี๋ยวอาจารย์ปล่อยให้นี่มึงจับอย่างนี้เลยอ่ะ ไอ้ทูเฮ้ย เดี๋ยวอาจารย์ปล่อยไปเอง มาเข้ามา
จัดการพี่เพชร
อาจารย์ครับเอาจริงใช่ไหมครับ
เอาจริง โอ้โห นี่เดี๋ยวหลังเสียมันต้องก้มเยอะมาฝั่งนี้ โอเคยืนเฉยๆกอดอกเลยพิงเลยโอเคอย่างนั้นเลยนิ่งๆนะนิ่งๆนะ
อาจารย์ ไม่ใช่จิ้มกระป๋อง บ้าหรือเปล่าเนี่ย
กูยังไม่คิด
ของมันเองพี่
เฮียกูยังไม่คิดอย่างมึงเลย โอเคดีมาก
ผมครับ
แจ๊ดมาเลยเสร็จรุ่นพี่ไปแล้ว
ครับ
ข้างหน้าเองแข็งแกร่งพอแล้วก้นเนี่ย มันต้องให้แข็งด้วยตูดนี่ต้องแข็งบีบลูกมะนาวแตก
ได้ครับอาจารย์
หันหลัง รออาจารย์แป๊บนึงจับก้มหน่อยจับก้มหน่อยจับน้องก้ม อ่า หนึ่งสอง โอ้โหแหลมแหลมยังสุดปรบมือ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ